สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ ชาวพุทธเราคงคุ้นเคยกันดีกับพระบรมสารีริกธาตุหรืออัฐิของพระพุทธเจ้า เพราะวัดหลายแห่งในประเทศไทยมีพระธาตุสำคัญคู่บ้านคู่เมืองอยู่หลายที่ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป พระธาตุหลายแห่งมีตำนานการขุดค้นพบ การอัญเชิญมาจากที่ต่างๆ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะอธิบายได้ว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จประการใด แต่มีพระธาตุอยู่ที่หนึ่งมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ และพระบรมสารีริกธาตุนั้นก็ถูกอัญเชิญมาไว้ที่ประเทศไทยด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ ขอเล่าย้อนไปในสมัยพุทธกาล เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานที่กรุงกุสินารา ผู้ปกครองแว่นแคว้นต่างๆเมื่อทราบข่าว ต่างก็ส่งทูตมาเจรจาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อไปสักการะบูชายังแว่นแคว้นของตน แต่ก็ได้รับการปฏิเสธเสียงแข็งจากเจ้ามัลละ กษัตริย์เมืองต่างๆจึงคิดที่จะทำสงครามแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุกันขึ้น โทนพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพนับถือจากเหล่ากษัตริย์ทั้งหลาย ทราบเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท จึงได้เข้าห้ามและเจรจาไกล่เกลี่ย จากนั้นจึงได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดกอง สำหรับแจกจ่ายไปยังแปดแว่นแคว้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกบิลพัสของเจ้าศากยวงศ์อันเป็นพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งศากยวงศ์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รอดตายมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพระเจ้าวิทูธภะ และได้สร้างเมืองใหม่ขึ้น ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุก็ได้ถูกบรรจุไว้ที่เมืองใหม่แห่งนี้ด้วย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า มิสเตอร์วิลเลียม แครกตันเปเป้ ชาวอังกฤษ ได้ขุดค้นซากปรักหักพังของสถูปโบราณ จากสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัสดุ์สมัยพุทธกาล ซึ่งบริเวณดังกล่าวตั้งอยู่ในความดูแลของตน เมื่อขุดไปก็พอที่จะเกิดความมั่นใจว่าเนินดินแห่งนี้จะต้องเป็นสถูปสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน จึงหยุดการสำรวจไว้ก่อน และได้ขอคำปรึกษาไปยังนักโบราณคดี เป็นเหตุให้มิสเตอร์วินเซนต์สมิธได้เข้ามาตรวจสอบสถานดังกล่าว และได้บอกกับมิสเตอร์เปเป้ว่าพระสถูปแห่งนี้น่าจะเป็นพระสถูปที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา และหากจะมีสิ่งใดบรรจุไว้ในพระสถูปแห่งนี้ จะต้องอยู่ตรงช่องกลางลึกต่ำลงไปเสมอพื้นดิน จากนั้นการขุดค้นอย่างจริงจังจึงเกิดขึ้น มกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มิสเตอร์เปเป้ได้พบหีบศิลาสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ทำจากหินทราย ภายในมีหีบพระอบศิลาสามพระอบ กับหม้อแก้วหนึ่งหม้อ เต็มไปด้วยข้าวของเงินทอง เพชรพลอย และเครื่องประดับต่างๆมากมาย เช่น รูปเครื่องหมายของพระรัตนตรัย ใบไม้ และนก นอกจากนี้ยังมีแผ่นทองคำ ตีเป็นตราสัญลักษณ์ต่างๆอีกด้วย แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจกว่านั้นคือ ภายในหีบศิลาหินทราย มีพระอบบรรจุอัฐิธาตุ ซึ่งมีข้อความจารึกด้วยอักษรพราหมีโบราณ ซึ่งเก่าแก่กว่าภาษาที่ใช้จารึกเสาอโศกของพระเจ้าอโศกมหาราช นักภาษาศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นภาษาที่ใช้ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ หรือหลังจากนั้นก็ไม่น่าเกินพุทธศตวรรษที่ สองถึงสี่ ข้อความจารึกที่พระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแปลได้ความว่า ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นของตระกูลศากยราชผู้มีเกียรติงาม กับพระภาตา พร้อมทั้งพระภคินี พระโอรส และพระชายาสร้างขึ้นอุทิศถวายไว้ จากจารึกและข้อสรุปของนักภาษาศาสตร์นั้นทำให้มั่นใจได้ว่าอัฐิธาตุที่บรรจุในพระอบนี้เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดส่วนที่เจ้าศากยวงศ์ได้รับแบ่งมาภายหลังที่พระพุทธองค์ปรินิพพานอย่างแน่นอน มิสเตอร์เปเป้ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุให้พิพิธภัณฑ์อินเดีย และให้รัฐบาลเป็นผู้จัดการตามเห็นสมควร โดยตนจะขอเก็บสิ่งของล้ำค่าบางอย่างเป็นที่ระลึก ข่าวการขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุเป็นข่าวใหญ่ของโลก ณ ช่วงเวลานั้น ได้รับการตีพิมพ์ไปอย่างกว้างขวางทั่วโลก ต่อมาผู้ดำรงตำแหน่งอุปราชของประเทศอินเดีย มีความคุ้นเคยกับในหลวงรัชกาลที่ห้ามาก่อน เห็นว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นเป็นสมบัติของชาวพุทธ รัฐบาลอินเดียจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบรมสารีริกธาตุแด่รัชกาลที่ห้า และขอให้รัชกาลที่ห้าได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุนี้แก่ประเทศต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาสุขุมในวินิตเป็นผู้ออกไปรับพระบรมสารีริกธาตุณประเทศอินเดีย ได้ทำพิธีรับมอบพระบรมสารีริกธาตุในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระยาสุขุมในวินิตพร้อมด้วยหลวงพินิจอักษร อัญเชิญเจดีย์กะไหลทองคำ ซึ่งพระราชทานจากกรุงเทพเข้าสู่มณฑลพิธี เมื่อได้ทำพิธีรับมอบพระบรมสารีริกธาตุจากรัฐบาลอังกฤษในประเทศอินเดียแล้ว ก็ออกเดินทางทางเรือกลับสู่สยามประเทศ ในระหว่างที่เรือลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ได้เกิดพายุไต้ฝุ่นลูกใหญ่มาข้างหน้าอย่างรุนแรง จนกัปตันเรือคิดว่าไม่น่ารอด แต่พระยาสุขุมในวินิตได้บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง ท่านพระยาได้เข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมา และได้ตั้งอธิษฐานจิตว่า ขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุ้มครองเหล่าลูกช้างในการเดินทางครั้งนี้ด้วยเทอญ เมื่อคำอธิษฐานจบลง พายุไต้ฝุ่นนั้นก็ค่อยๆสงบลง พระบรมสารีริกธาตุถูกอัญเชิญมายังสยามประเทศได้สำเร็จ ได้เดินทางมาถึงเมืองตรัง ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบุษบกแห่ผ่านตรัง พัทลุง สงขลา มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมสักการะเป็นจำนวนมากมายมหาศาล จากนั้นได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปต่อยังเมืองสมุทรปราการ พระบรมสารีริกธาตุถูกประดิษฐานในพระวิหาร เกาะพระสมุทรเจดีย์ ทำการเฉลิมฉลองใหญ่เป็นเวลาถึง สามวันสามคืน แล้วจัดขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์บรมบรรพตภูเขาทองวัดสะเกษ อีกทั้งในหลวงรัชกาลที่ห้ายังทรงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาต่างๆ เช่น พม่า ลาว ลังกา ญี่ปุ่น ไซบีเรีย เป็นต้น ตามความประสงค์ของรัฐบาลอินเดียอีกด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระบรมสารีริกธาตุที่ถูกบรรจุณภูเขาทองวัดสะเกษ ก็เป็นที่สักการะบูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธเรามาจนถึงทุกวันนี้ การบูชาพระบรมสารีริกธาตุเป็นสิ่งที่เราชาวพุทธควรกระทำก็จริงอยู่ เพราะนี่ถือเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าที่เราเคารพรัก แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ หากเราอยากจะบูชาพระพุทธเจ้าอย่างถูกวิธี ก็คือต้องลงมือปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดา นอกจากจะทำให้เราพ้นทุกข์และพบเจอกับความสุขแล้ว ยังเป็นการรักษาสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบอีกด้วย ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข สนับสนุนการจัดทำคลิปโดยเพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท เอ ไอ เอ สนใจติดต่อ